อย่าให้รู้นะ ว่าวันๆอ่ะเชื่อแต่คลิป AI กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ่ะ เขาว่ากันว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจใช่ปะงั้นมองตาเรานะ คนโกหกอ่ะเขาไม่ทำหน้าอย่างนี้หรอก ไม่ขม สำหรับคนที่ไม่เชื่อจริงๆ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ ขนาดหั่นเป็นแว่นมากินแล้วนะ แค่ยังไม่เชื่ออีกอ่ะ ก็ยอมแล้วแหละ นี่ต้องทำหน้าขมด้วยปะ ขอโทษด้วยนะ ถ้าทำให้รู้สึกไม่ดีอ่ะ แต่มันไม่ขมจริงๆอ่ะ ให้ทำไงอ่ะ ให้โกหกเหรอ คงทำไม่ได้อ่ะ แต่ถ้าต้องการจริงๆอ่ะ โกหกก็ได้นะ ขมอ่ะ กินไม่ได้เลย ขมมากเลย ขมมาก พอใจแล้วเนาะ กลัวคนไม่เชื่อ ก็ทำไงอ่ะ ก็ทำอย่างนี้เหรอ ก็กินเรื่อยๆปะ สามชิ้นแล้วนะ สี่ชิ้นแล้ว ห้าชิ้นแล้วเนี่ย หกชิ้นแล้ว